Hey you นักเลงต่อน มื้อนี้จะพามากินอาหารแซ่บๆอยู่ที่ห้าน K Butcher สาขาโพนทาน ตรงกันข้ามกับธนาคารกรุงศรีเมนูแรกที่จะสั่งก็แม่น K Butcher Fry สี่สิบสี่พันกีบ เมนูที่สองข้าวผัดพริกแกงหมู สามสิบสามพันกีบ เมนูที่สามผัดไทยไก่เสาเก้าพันกีบและเมนูสุดท้ายทอดขาไก่บวกปีก สามสิบสามพันกีบ อาหารแต่ละอย่างที่สั่งมาบอกเลยว่าได้หลาย รสชาติแซ่บราคาก็บ่ได้แพงจนเกินไป พอดีพองาม ตัวอย่างเมนู K Butcher Fry จะมีทอดมันฝรั่งและเบคอน ราดซอสของทางห้านส้มๆหวานมันรสชาติแซ่บดี มาแล้วต้องได้ลอง หรือว่าจะเป็นเมนูผัดไทยจานใหญ่ได้หลายเครื่องกันแน่น รสชาติดี เป็นอีกหนึ่งเมนูที่อยากให้ทุกคนได้มาลองซิม จานต่อไปแม่นข้าวผัดพริกแกงหมู จานนี้แซ่บได้หลาย แต่รู้สึกว่ารสชาติจะเข้มข้นไปนิดนึงว่าง่ายๆคือติดเค็ม ถ้าลดความเค็มลงถือว่าได้เรื่องเลย และสำหรับไผที่มากินทอดขาไก่ ขอแนะนำว่าห้านนี้แซ่บอีหลีเพิ่นจะทอดมาใหม่ๆฮ้อนๆแป้งกรอบๆหอมๆกินง่าย ได้ขาใหญ่พร้อม โตนี้แอดสั่งมาแบบคู่กัน ทอดขาและปีกเพียง สามสิบสามพันกีบ ทั้งถึกทั้งแซ่บทั้งคุ้ม ไปลองซิมเบิงเด้อห้านเพิ่นเปิดทุกมื้อ สิบโมงเช้าหาเก้าโมงครึ่ง